เจนี่ลุกละเดินละ ที่หลังมันเนี่ย
เจมา เดินมาข้างหลังเดินมาข้างหลัง ใครยิงกัน
ข้างหน้ายังยิงกันอยู่เลยว่ะป้อมหนึ่งป้อมหนึ่งป้อมหนึ่งยิงกัน
ผมกำลังจะข้ามสะพานไม้นะ
เออ เจไปไหนเดินออกเหรอ มันออกแล้วน่ะ
เออปล่อยมันเถอะพี่ปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมัน มันรู้ทางออกหรือเปล่า
เล่นบ่อยอยู่ไม่ใช่เหรอแต่
ไม่ทำไมมันไปอยู่ตรงนั้นน่ะ
ผมข้ามต้นไม้มาแล้วผมกำลังเดินขึ้นเขา ไม่มีระเบิดใช่ไหมตรงเนี้ย
เออ
พอเดินขึ้นเขาแล้วให้ไปขวาหรือไปซ้าย
ไปซ้ายไปซ้าย เตมองซ้าย ใครขึ้นไปหาไอ้เจอะ
ผมหรือเปล่า เฮ้ยใครยิงวะใครยิง
ไอ้เฮียเจไงยิงมันเลย
เฮ้ย
ไอ้เฮียเจไอ้เฮียเจไอ้เฮียเจยิงมันเลยมันอยู่บนเขาอะ
ใครยิงผม
ไอ้เฮียกูดูสองคนยิงกันเองอะ
ยิงมันเลยพี่
มึงไม่ยิงแต่เอไม่ยิงมันเออยิงมันเออ
ยิงมัน เออนั่นแหละ เออยิงมันทิ้งซะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ควยไม่ก็ไม่ ออกไปเฉยอ่ะ
เจ็บไหม
เจ็บดี
เก็บศพมันเก็บศพมันไป
ไปออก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 ไอ้สัตว์
เฟลอะไรไอ้เหี้ย
เก็บศพไปให้มันเองอะ
ยิ งกันยับเลย
มันไม่ยิงผมอ่ะเฮ้ย
ใครยิงใครยิง
แตกแล้วผม
สไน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 
ไม่รู้
มีสไนยิง
เกม
น่าจะสไนข้างล่างอาตาเบียไอ้ตรงนั้นอะตรงสะพานข้ามตึกอะ ไอ้ข้ามเข้ามาฝั่งเนี้ยไอ้ตรงรถบรรทุกอะ
เอ็มจี
ไม่อยู่ใกล้อยู่ใกล้อยู่ใกล้มันอยู่ใกล้
คอยซุ่มคอยซุ่มดูศพผมว่าศพผมอยู่ทางขึ้นตรงไอเจ
ระวัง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 
มันอยู่เนี่ยเขาหน้าเราเนี่ย
เออเพราะไอ้เจยิงเหี้ยไง เป็นเพราะไอ้เหี้ยเจเลย
ไอสัตว์เล่นเหี้ยอะไรเนี่ย
แล้วมันออกไปไหนไอ้ Discord อ่ะไอ TS อ่ะ
ดูมัน
มันเดินเข้ามาแล้ว
โอ้
อยู่ไหน
ข้างล่างข้างล่างพี่หยุดหยุดเดินหยุดเดินหยุดเดิน
ตรงศพ
ตรงศพตรงศพ
ผมหรือเปล่าตรงศพผมอ่ะ
ตาย